เราก็ตื่นแล้วนะคะ ก็ไปอาบน้ำก่อนนะ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็มาเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้ากันหน่อยนะคะ นี่ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เดินทางไปสถานที่ออกกำลังกายกันเลยค่ะ เราก็มาถึงสวนสุขภาพบางทรายกันแล้วค่ะทุกคน ที่นี้ก็จะมีเครื่องออกกำลังกาย ส่วนอีกโซนหนึ่งจะเป็นเครื่องเล่นของเด็กๆนะคะ เราก็มาออกกำลังกายนะคะ บิดไปบิดมา แล้วก็บิดไปบิดมา ต่อด้วยเครื่องออกกำลังกายที่จะใช้สมาธินิดนึงนะคะ <laughs> ถัดมาก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อแขนหน่อยนะคะ แต่ก็ผ่อนคลายดีค่ะ ต่อมาก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อขานะคะ ปั่นเข้าไปค่ะ ปั่นปั่นจักรยานกัน <laughs> ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมาเดินออกกำลังกายกันต่อนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ สวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะคะ หลายที่เลยค่ะ สวนสุขภาพบางทรายก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยค่ะ หลังจากเดินวอร์มแล้วก็มาวิ่งกันบ้างนะคะ ยืดเส้นยืดสายกันหน่อย แล้วก็จะมีที่สำหรับให้เล่นตะกร้อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ